ให้ทุกเช้าเราเริ่มต้นด้วยทัศนคติที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานดีๆ ที่จะแผ่พลังงานบวกไปสู่ผู้คนรอบข้างของเราได้ค่ะ บางครั้งนะคะเราทำอะไรล้มเหลวเพื่อที่เราจะได้ฉลาด เราผิดพลาดเพื่อที่เราจะได้แก้ไข เราเจ็บปวดเพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นไร สอนให้ใจได้แข็งแรง สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้เราได้ฝึกตัวเอง แล้วก็ฉลาดขึ้นค่ะ ความโกรธนะคะทำให้หัวใจทำงานหนัก ความรักจะทำให้หัวใจทำงานดี ความดีก็จะทำให้หัวใจนั้นพองโต ส่วนความโง่จะทำให้หัวใจเราเสียหายได้ค่ะ ใครเขาจะมองเราในแง่ไหนอย่างไรก็อย่าไปใส่ใจให้มากค่ะ หากเอาความสุขของเราไปผูกติดกับสายตาคนอื่นเราจะหาความสงบสุขได้ยาก เวลาของเรานะคะเดินไปเรื่อยๆไม่เคยหยุด ไม่ต่างจากชีวิตที่มีแต่เดินไปข้างหน้า ไม่มีเมื่อวานให้ย้อนกลับไปแก้ตัว มีแต่วันนี้และพรุ่งนี้ให้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ไม่มีอะไรจะอยู่กับเราได้ตลอดไป แม้เงาที่ชิดใกล้ สิ้นแสงเมื่อไหร่ก็หายไปเช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจะฝากไว้ว่า เริ่มเป็นไม้ใกล้ฝั่งต้องนั่งคิด เหลือชีวิตยาวนานสักปานไหน เมื่อหมดกรรมจำพรากจากโลกไป จะมีใครชื่นชมสมบัติเรา ถึงมีบุตรสุดรักก็ยากพึ่ง สักวันหนึ่งรักตัวครอบครัวเขา เราอุตส่าห์หาให้คงไม่เอา ล้วนของเก่าเกินวัยไม่อยากรับ มองโถถ้วยสวยสีที่เคยคุ้น เริ่มหมดเงาขาวขุ่นเพราะฝุ่นจับ หนังสือเก่าเบียดเสียดขี้เกียจนับ วางสุมทับอับชื้นเริ่มขึ้นลา ค้นปืนผาหน้าไม้จากใต้ตู้ยังดีอยู่ของเก่าเรารักษา รูปภาพเก่านานนมสะสมมา ทั้งเงินตาเก่าใหม่มิใช่น้อย หีบเสื้อผ้าแต่ก่อนตั้งซ้อนทับ ถูกเก็บพับห่างงานการใช้สอย เสื้อกันหนาวกล่ำงานผ่านดงดอย มีร่องรอยเลาะลุ้ยผุยแดนดิน นึกถึงวันข้างหน้าถ้าเราสิ้น อาจจมดินเน่าเหม็นเป็นขยะ ห่วงพระเครื่องใส่กล่องเต็มห้องพระ เป็นภาระของใครยังไม่รู้ เริ่มแจ้งชัด สัจธรรมอันล้ำค่า เราเกิดมามือเท้าเปล่าทั้งคู่ หลงไขว่คว้ามาครองเป็นของกู กองสุมอยู่เปล่าๆ ตอนเราตาย จบไปแล้วค่ะกับข้อคิดสาระดีๆในวันนี้นะคะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดถูกใจ ช่อง Me nam ชาแนลไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ